ดิฉันเห็นว่านะคะปัจจุบันนี้ค่ะหลายๆคนนะคะมีเครื่องมือในการตรวจสภาพร่างกายของตัวเองนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นเบาหวานเขาก็จะมีเครื่องเจาะน้ำตาลนะคะคนที่เป็นความดันเขาก็จะมีเครื่องวัดความดันนะคะหรือคนที่เขาดูแลรูปร่างของตัวเองเขาก็จะมีเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะดิฉันมองเห็นว่า Smart Pulse ค่ะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะในการตรวจสภาพความเครียดของตัวเอง แล้วก็สภาพหลอดเลือดนะคะซึ่งเป็นเครื่องมือใหม่มากๆนะคะดิฉันเองเนี่ยในฐานะที่เป็นพยาบาลมาก่อนนะคะไม่เคยรู้เหมือนกันนะคะว่ามีเครื่องมือแบบนี้ด้วยนะคะจากการได้ออกไปทำงานกับทีมนะคะซึ่งเป็นทีมใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยค่ะ เดิมทีเขามีปัญหาคือไม่กล้าที่จะนัดหมายผู้มุ่งหวังค่ะพอเครื่องมือนี้ออกมาค่ะดิฉันก็บอกว่าเฮ้ยลองดูสิลองนัดหมายผู้มุ่งหวังลองดูเขาก็ลองดูนะปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายมากเลยเพราะเขาเองก็ก็ไม่เคยตรวจเลยและคำถามที่เขาถามคือต้องงดอาหารไหมต้องเจาะเลือดไหมเจ็บตัวไหมไม่เลยค่ะง่ายนิดเดียวเองนะคะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นเองนะคะในการตรวจค่ะแล้วก็เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ผลแม่นยำมากๆนะคะมีโอกาสได้ไปค่ะปรากฏว่าค่ะหลังจากตรวจเสร็จผลแม่นเป๊ะเลยค่ะเขาก็ไม่เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาต้องดูแลสุขภาพยังไงเปิดใจได้ง่ายมากๆนะคะเปิดใจปิดการขายได้ง่ายมากขึ้นค่ะสำหรับคนใหม่นะคะส่วนสำหรับคนเก่าเนี่ยเขาก็ใช้สินค้าเดิมอยู่แล้วบางคนก็อาจจะใช้สกินแคร์นะคะแต่พอมีเครื่อง Smart Pulse เข้ามานะคะเราก็มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนลูกค้าอยู่แล้วก็เลยนำเสนอว่าลองตรวจสุขภาพดูไหมสุขภาพความเครียดนะคะแล้วก็หลอดเลือดของเขาเขาก็ตอบรับดีนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเขาอาจจะเคยได้ยินแค่ตรวจเบาหวานอะไรเงี้ยเยอะแยะนะคะแต่ตรวจสภาพความเครียดเขาไม่เคยได้ยินพอรับการตรวจเสร็จปั๊บบางคนก็ตกใจเลยนะคะว่าเฮ้ยเขาไม่เคยดูแลตัวเองเลยแล้วก็ทำให้การตอบรับง่ายมากขึ้นจากเดิมที่ไม่เคยเปิดใจกับการดูแลสุขภาพก็เปิดใจรับสินค้าเพิ่มง่ายมากขึ้นค่ะดิฉันมองเห็นว่าเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่ทำให้ทีมงานตื่นเต้นมากๆนะคะจากเดิมทีก็อาจจะทำงาน ติดขัดบ้างแต่ตอนนี้สต็อกของคนที่รอรับการตรวจเป็นร้อยแล้วนะคะ มองเห็นโอกาสธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะคนที่เข้ามาเนี่ยได้นำเสนอต่อค่ะว่าโอกาสตลาดของทางด้านสุขภาพเป็นเทรนด์โลกเลยนะคะใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นเครื่องมือนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือค่ะที่เราทำให้ขยายตลาดได้ง่ายมากขึ้นโอกาสใหญ่ทำง่ายได้เร็วนะคะดิฉันฝากสามคำนะคะว่าคุณต้องมีค่ะ